ไกลยังวะ
เดี๋ยวดูใต้น้ำฮะ
ระเบิดระเบิด เฮ้ยหมุนขึ้นมาไงวะ
มันขึ้นมาไงอ่ะไอหาติ๊กมันดูอยู่นะ
มันไม่มีขึ้น
เฮ้ยโดนยิงตรงไหนวะ
คนไหนขึ้นไม่มี
ไม่แต่เอเลือดลดล่ะ
เออ เมื่อกี้ยืนอยู่หลังกล่อง
กระสุนแม่งบั๊กหรือเปล่าวะ เต้อยู่หน้าหมุนเนี่ย
ห้องใหญ่จะออก
ห้องใหญ่ออกบอก
มันออกมามีทีไฟอยู่กลัวอะไร ใจเย็น
ซอยตัว
ใจเย็นไม่ต้องไปบวกมัน ร้อยมันมาหาเอง
ไม่พยายามไม่บวกแล้วพยายามไม่บวกแล้ว
ร้อยมันมาหาเอง
ผมดักหลังอยู่ไม่ต้องกลัวหลุดหรอก นอนมาเดี๋ยวมันก็ไป เหลือตั้ง4 4 2
เฮ้ยเฮ้ยเสียงใครยิงอะไร
เพื่อนเพื่อน
บีวางบี
บี
ว่าแล้วได้ยินเสียงบี
โอ้ยเฮีย
โอ้
โอ้โห
ขึ้นห้องตัว
บนห้องตัวหนึ่ง หลังตัวหนึ่ง
ใต้ล่างสะพานใต้ล่างสะพานตัวโคกตัวโคก
ตามไปเอา
ตัวโคกรอก่อน
เฮ้ยหายใต้ทางนั่นแหละ
นะนั่นโอ้โหแม่งจังวะ
เย้ย
ไม่มีตัววิ่งสะพาน
มันไปใต้น้ำไงวะมันไปบีตอนไหน
บอกแล้วไอ้เหี้ยนี่
ไม่มีคนดูใต้น้ำอ่ะ
ก็เมื่อกี้มันดูอยู่ข้างล่างนะมันมาได้ไงยังงงเลยนะ
อ่าแล้วพี่โอมยืนดูอยู่
สะพานนะเด็ก
จะวิ่งได้ไงก็กูอยู่สะพาน
มันมีมุมเบาะที่เราไม่เห็นอยู่อะ สะพานสอง อีกตัวหนึ่ง
สะพานตัวนึง
ซอยตัว
สะพานไม่ทำหรอกสะพานวิ่งกลับมาแล้วใต้น้ำปะ
เฮ้ยซอย
ซอย
ติ๊กจะมาแล้วซอยจะเข้าแล้วนะหน้ามึงอ่ะ ผมอยู่หลังกล้องอ่ะนั่นน่ะหัว
เห็นแล้ว
ร้อย ห้องใหญ่ล็อกไว้
ใครไม่เข้า
หลุมตัวนึง
อะไรนะ
หลุมเจ็บ
อะไรนะติ๊ก
ใครแม่งล็อกอินเข้าไอดีผม
อย่าบอกนะว่าหลุด
Bomb has been planted.
ไม่หลุด มีคนจะเจอ
ห้องใหญ่ชัวร์เลย น่ะ
เล็ก
ห้องใหญ่
โอ้ยสวย
สวย
Bomb defused.
ล่าสุดมัน
Mission success.
ยิงไฮตัวหนึ่งอะ
Okay, let's go.
เฮ้ยไอ้ล่าสุดอะห้องใหญ่มันยิงไฮไงโอ้ยอยู่เนี่ย
เฮ้ยระเบิดเอ
ไอ้เหี้ยสะพานสองตัว ขอโทษโทษโทษ
โอ้ไม่น่าบวกเลย
เออตาหน้าไม่บอกละตาหน้ารอ
มันไม่มาสะพานหรอก
กูยิงฮะ
เปลี่ยนอย่างเงี้ย
มันแค่มายิงเฉย
เฮ้ยวิ่งใต้น้ำเนี่ย
ไม่มี
มาฟ้องแล้ว
นั่นไงว่าแล้วใต้น้ำตัวขึ้นหมุนแล้วขึ้นหมุน
หมุนขึ้นหมุนขึ้นระวังหลัง
หมุนหน่อย
โอ้
โอมบอกไม่มี
ก็บอก
หมุนมาแล้วหมุนมาแล้ว
โอ้ยบอมเอสองตัว
Bomb
หมุนขึ้น ไฮหมุนหมุน หมุนตัว
โอ้โห ต้องห้าแล้วครับ
อะไรเนี่ย
ดูไม่ได้ยิงเลย
โอ้เกิดไกลจัง
ไม่แลกนะโอมไม่บวกนะ มาแล้ว โอ้เอาคลิปมาดูสะพานเหรอ แค่ หน้าบ้าน ติ๊กก็ดันไปทำไม
สะพานตัวหนึ่งอมกลับไป
สะพานโอมกลับมา ขวามือโอมตัวนึง แค่นั้นแหละ หลัง
สะพานตัวหนึ่ง
ฟรีไฟใครวะนะ
คนเยอะกว่า
ตัวนี้
ระวังใต้น้ำนะไม่มีคนดูใต้น้ำอ่ะ
ยังไงห้องใหญ่ห้องใหญ่
ระเบิดแก๊ส
สวย
เออห้องแล้วก็นี่เลย
ตัวเดียวอยู่สะพาน รอก็ได้กลับไปแล้ว ดูใต้น้ำนี่
สัตว์เอซ่าสัตว์
วิ่งผ่านซอกอีกอ่ะ
โอ้ยหมุนหมุน
หมุนหมุนหมุน
ผมว่าเดี๋ยวแม่งย้อนลง
ไม่ใช่ไฮ
ไม่
วาง
ข้างบนแล้ว
ย้อนแล้ว
นู่นนั่นแหละ
ข้างบนแล้ว
วางนู่นวางนู่น
Bomb has been planted.
นี่สิใกล้ถึง
ห้องใหญ่
เฮ้ยเช็คเราต้องเช็คให้สุดเลย
ปอยเนี่ยยังไง
นี่ไงนี่ไงถือปืนถือปืน
ยังไง
โอ้
เอา
ผมไม่เจ็บเลยเหี้ยเนี่ย
เหี้ยติดอีก
แพ้
ไปละ
เห็นไหมเห็นมาก
Okay, let's go.
ดันซอยเลย
มีกล่องเขียว
สะพานหนึ่ง
ห้องใหญ่หนึ่ง
อ้าว
Bomb has been planted.
แพ้พวกนี้นะ
พูดมิน91ดูหนึ่ง
บอกแล้วตัวนี้ลั่น
แก้ไปเลยแก้ไปเลยแก้ไปเลย
โอ้เย็ดเป็นจะเสร็จอยู่แล้ว
เอ้า จะเสร็จอยู่แล้ว
มีกู้ไวไง
มี ทำไมจะไม่มี เดี๋ยว
หมุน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  ขวาขวาขวา
ห้องใหญ่ ห้องใหญ่อีกตัวหนึ่ง
นี่ไง ห้องใหญ่ออก
ไอ้ยะ
Bomb has been
โดนหลุมโดนหลุมโดนหลุม
เข้าซอยนะ
แก้ไวอะแก้ไวแก้ ลอย
กันให้เพื่อนหน่อย ห้องเล็ก อ้าวหาย ฟ้าหลัง
เขาจะงงอยู่
แล้ว บอกห้องเล็กอะโถ
Red team win.
ไอ้ไฮมึงเล่นบ้านอะมึงเล่นได้เหี้ยมากเลยนี่มึงรู้ไหม
ไอตอนมันยิงใครที่กำลังแก้อะ มันอยู่ห้องเล็กมันกำลังออกจากห้องเล็ก แล้วเมื่อกี้บอกไว้ข้างหลัง
แล้วเดี๋ยวมา กินหมูกระทะก่อน